มิงลาบาสวัสดีครับวันนี้ผมอยากมาเล่าประโยชน์ที่แต่งด้วยคำว,ว่าถ้าดีเนจโนอาเกเอย,ยุยยิงูยินเนสัยไดอแตนทัวกูยุบยาปิชนมาเลยถ้าเธอไม่กินข้าวเธอจะไม่มีแรงถ้าเธอไม่กินข้าวเธอจะไม่มีแรงคิมยะทามิมาไซาคิมยะอาชิมา มหัศยคิมยามชิคิมยา,ามอาชีมหถ้าเขาไม่รักฉันจะรักเธอเองถ้าเขาไม่รักฉันจะรักเธอเองตูนี่โกมะชีอิงาเบนี่โกชิมเมะตูนิวมะชงิชงมะถ้าไม่กินข้าวจะเป็นโรคกระ พาะถ้าไม่กินข้าวจะเป็นโรคกระเพาะท้ามีมาซาญิอาซาเอยอกาพิดเมท้ามีมาซาเอใส่อ,าาอยกาพิดเมถ้าคุณกินมากคุณจะอ้วนถ้าคุณกินมากคุณจะอ้วนคิมบิอาอัมยาจีซาญิคิมบิอาวัตเติบพิดเม คิมยาม่ไอส่มยาวัตาพมถ้าคุณไม่นอนคุณจะปวดหวัวถ้าคุณไม่นอนคุณจะปวดหัวคิมยาแมอคิมยาเกากล้มคมยามไอมยาเกากหมถ้าคุณไม่ทำงานคุณจะไม่มีเงินใช้ ถ้าคุณไม่ทำงานคุณจะไม่มีเงินใช้คิมยาอะเล่ามาเล่ยียคิมยาต็มโพไปเสดชิม,มามะฮอบูคิมยาอะเลมาเล่ยียคิมยาต็มโพไปเสดชิมะมะฮอบูถ้าคุณไม่อาบน้ำตัวคุณจะเหม็นถ้าคุณไม่อาบน้ำตัวคุณจะเหม็นคิมยาเยมา ช่วยคิมยาคันดาโกูแนเมคิมยาอีมุช่วยคิมยาคันดาโกูแนเมถ้าคุณทำงานมากคุณจะเหนื่อยถ้าคุณทำงานมากคุณจะเหนื่อยคิมยาอะเลออาแย่เล่อีคิมยาหมอแปมเมคิมยาอะเลออาแย่เล่อีคิมยาหมอแปมเมถ้า คุณไม่ต่อสู้คุณจะแพ้ถ้าคุณไม่ต่อสู้คุณจะแพ้คิมยะมะโจไยคิมยะโชเน่แมคิมยะมะโจไซคิมยะโชเน่มถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณจะชนะถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณจะชนะคิมยาอะโชมะ เปียคิมยาอันไหนยาเม่คิมยาชอมืเปียคิมยาอันไหนยาเมถ้าเขาไม่รักคุณคุณจะเสียใจไหมถ้าเขาไม่รักคุณคุณจะเสียใจไหมตูคิมยาโกมาเชยเย่คิมยาวันเนมาละตูคิมยาโกมาเชย์คิมยาวันเนมาละถ้า เขาไม่สนใจคุณคุณจะน้อยใจไหมถ้าเขาไม่สนใจคุณคุณจะน้อยใจไหมตูคิยาโก,กะยูมาไซยิคิมยะอาเงมาละตูคิมยกยูมาไซคิมยาอาเงะมาละถ้าแฟนคุณมีชู้คุณจะ ทำยังไงต่อถ้าแฟนคุณมีชู้คุณจะทำยังไงต่อคคมยาชิตตูเน่ามีเล้ยเคมยาบาสเล่มาเล่เมยาชิตตูเน่ามีเลี้ยเคมยาบาสเล่มาเล่ถ้าแฟนคุณนอกใจคุณคุณจะทำยังไงต่อถ้าแฟนคุณนอกใจคุณคุณจะทำยังไงต่อคคมยาชิตตู พูดเปลียยิ่คิมยาบาร์สลวมาเลาคา่คิมยาจิตต์พูดเปลียยิ่คิมยาบาร์สลวมาเล่ถ้าคุณไม่ขยันทำงานคุณจะโดนไล่ออกถ้าคุณไม่ขยันทำงานคุณจะโดนไล่ออกคิมยาอะเลวมาจูซาหยีคิมยาอะเลวทุกแขยาเม คิมยาเล่ามาจูใจคิมยาเล่าเท่าแขย่าไหถ้าคุณโดนหลอกคุณจะโกรธไหมถ้าคุณโดนหลอกคุณจะโกรธไหมคิมยาอะเล่แขยาหยีคิมยาโดตะเถอะหมาละคิมยาเล่นแขย่าหยีคิมยาโดตะเถอะหมาละ,ะ,ละ,าละถ้าแฟนคุณนอกใจคุณจะให้อภัยไหม ถ้าแฟนคุณนอกใจคุณจะให้อภยัยไหมคิมยาอีซากะเผาเปลี่ยนคิมยาคุนลุม,มาละคิมยาอีซากะเผาเปลี่ยนคิมยาคุนลุม,มาละถ้าคุณถูกลอตเตอรี่คุณจะทำอะไรถ้าคุณถูกลอตเตอรี่คุณจะทำอะไรคิมยาทีเป้าวีคิมยาบาเล็งม,มาเล่คิมยาทีเป้าวีคิมยาบาเล็งม,มาเล่ ถ้าผมถูกหวยผมจะทำบุญถ้าผมถูกหวยผมจะทำบุญจะนอเชเป้าเยจะนออะลูเล well ่าเมจะนอเชเป้าหยจะนออะลูเล่าเมถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือโทรหาผมนะถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือโทรหาผมนะคิมยะอะกุนีโลเย จะเนาะสีพงเสร็จเนาะคิมยากุีโลยจะเนาะสีพงเสร็จเนาะถ้ารอไม่ไหวไปก่อนก็ได้นะถ้ารอไม่ไหวไปก่อนก็ได้นะมา,ายเศร้าไหนยีอะยีตัวเลยยาเดนเนาะมาเศร้าไหนอะยีตัวเลยยาเดนะเนาะจบบริบูรณ์ปีบาบีผมคิดว่าในช่วงเวลาที่อ่านคลิปนี้อยู่เพื่อนๆนที่อ่านแล้วอาจจะรู้สึกน่าเบื่อไปก็มีบ้าง เวลาอ่านภาษาไทยผมก็จะอ่านช้าๆเพื่อให้คนเมียนมาได้เข้าใจเวลาอ่านภาษาเมียนมาก็อ่านให้ช้าๆเพื่อให้คนไทยได้เข้าใจคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากจะให้ทําอะไรอยากจะให้ทําเกี่ยวกับคลิปคําพูดยังไงเ,เล่าเรื่องอะไรก็ช่วยกันแนะนํามาให้หน่อยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับขอบคุณครับ ด้ป่านและป่านนี้พี่อมพาไปด้วยแย้มเม่จีสติมาร์้ยขอบคุณที่ตั้งใจอ่านให้จนจบน้อมาตุ่ยไหมเนาะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย